ณนนท์เลือกฝั่ง
ครับสถาปัตย์ครับ
มาฝั่งสถาปัตย์ One Minute Challenge ของณนนท์เริ่ม
อา โชคดีที่สุดในปีนี้
อ๋อมันปีนี้เหรอ
ปีนี้
เออ
ปีนี้ แค่เพื่อนครับเพื่อนครับ
โอเค
เออ
ยิ้มให้กับเรื่องอะไรมากที่สุดในปีนี้
ยิ้มให้กับทุกสิ่งรอบตัวครับ
โอเค
อืม
เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดในปีนี้
ปีนี้เหรอแค่เพื่อนมั้ง
แค่เพื่อนมั้ง
<laughs>
ช่วงหลังฟังบ่อยมาก
ไม่ไม่ไม่จริงๆเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบมันมี
จริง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 
process ไงเพราะ
อืม
เออ
แล้วเราได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่แบบก่อนเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขา
อืม
อ๋อ
ก็เหมือนแบบเพลงทุกอย่างมันเสร็จแล้วเพื่อ
อืม
เราก็เลยฟังแล้วเราฟังตั้งแต่ demo จนแบบเราฟังเป็นเสียงเรา draft แรกที่แบบร้องไม่
อืม
อืม
ดีด้วยแล้วก็
อืมอืม
อ๋อ
จนมันเป็น draft นี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ใช่เราเลยรู้สึกเรารักเพลงนี้มากครับ
อา แฟชั่นที่ชอบที่สุดในปีนี้
Hood ครับ hood ครับ
อ่าใช่
อืม
อา
hood กางเกงวอร์มครับ
อาเสียเงินกับเรื่องอะไรเยอะที่สุดในปีนี้
ของเล่นครับ
อืม
<chuckles>
<laughs> ของเล่นโมเดลเกมครับ
ครับ ทักษะที่ได้เรียนรู้ใหม่ในปีนี้
โอ้ยไม่ยังไม่มีเป็นรูปธรรมเลยยังไม่ได้ recap กับตัวเองประจำปีเลยอะยังไม่รู้เลยอะ
โอเค
อา
คำถามเดียวกันปะเนี่ย
อ่ะ
ๆไม่
ไม่
วิคำถามยากอะ
เอาดันเลือกฝั่งสถาปัตย์เรามาเลือกฝั่งวิศวะนะน้องโอม
ครับ
โอ้ย
นะมา
ได้ครับ
ทำไมอันนี้ชอบภูเขาทะเลนี่มัน
อันนี้คืออะไรอันนี้คือแบบว่าตอบให้ได้เยอะที่สุดภายใน1 นาทีเหรอไม่
ไม่ตอบรู้สึกอะไรกับ
อ่า
ประโยคเนี้ยตอบเลยโอเคของโอมนะ
โอเค
One Minute Challenge ของโอมเริ่มเรื่องอบอุ่นหัวใจที่สุดในปีนี้
บอกไม่ได้ครับล้อเล่น
เออ
<laughs> จริงๆก็นี่แหละการที่แบบว่าได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรารักใครสักคนจริงๆ
แค่เพื่อน อืม
โอเคคนที่อยากขอบคุณที่สุดในปีนี้
ขอบคุณนะนนท์อันนี้จริงจัง
โอเค คำพูดติดปากที่สุดในปีนี้
ขอบคุณครับ
เหนื่อยที่สุดในปีนี้
ไม่มีนะ
โอ้ให้เวลากับเรื่องนี้มากที่สุดในปีนี้
ร่างกาย
เซอร์ไพรส์ที่สุดในปีนี้
เป็นปีที่เติบโตมากเติบโตแบบก้าวกระโดด
โอเค